ตำนานชั้น 3 โรงพยาบาลร้าง โรงพยาบาลเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ในมุมหนึ่งของเมือง เคยเป็นสถานที่รักษาผู้ป่วยมากมายก่อนที่จะถูกทิ้งร้าง อาคารหลังนี้มีทั้งหมด 4 ชั้น แต่ชั้นที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดไม่ใช่ชั้นบนสุดหรือห้องใต้ดิน หากแต่เป็นชั้น 3 ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวลี้ลับที่ไม่มีใครกล้าเข้าไป ว่ากันว่าหลายสิบปีก่อนที่นี้เคยเป็นโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียง ผู้คนเข้ามาใช้บริการคับคั่งแต่เมื่อเวลาผ่านไป ความเจริญเริ่มเข้ามามีโรงพยาบาลสร้างขึ้นมามากที่นอนและอาคารดูทันสมัย ต่างกับโรงพยาบาลแห่งนี้ที่ยังเป็นอาคารไม้ทำให้คนเริ่มน้อยและเปลี่ยนเป็นโรงพยาบาลจิตเวช เรื่องเล่าขานว่าชั้น 3 ที่เป็นแผนกจิตเวชผู้ป่วยพิเศษ เกิดเหตุการณ์สยองขวัญที่ทำให้ผู้ป่วยและเจ้าหน้าที่เสียชีวิตอย่างปริศนา ว่ากันว่าในคืนหนึ่ง ผู้ป่วยจำนวนมากในแผนกจิตเวชห้องอื่นๆ ก็ได้เริ่มทำร้ายตัวเองพร้อมกันโดยไม่มีสาเหตุ มีเสียงกรีดร้องโหยหวนดังก้องไปทั่วทั้งชั้น ขณะที่พยาบาลและหมอพยายามหยุดพวกเขา แต่ไม่สามารถช่วยใครได้เลย ทุกคนบนชั้น 3 คืนนั้นเสียชีวิตในสภาพน่าสยดสยอง และโรงพยาบาลก็ถูกปิดลงในไม่ช้า หลังจากเหตุการณ์นั้น ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ชั้น 3 อีกเลย เชื่อกันว่าวิญญาณของผู้ป่วยและเจ้าหน้าที่ที่ตายอย่างทรมานยังคงวนเวียนอยู่ที่นั่น พยาบาลที่เคยทำงานที่โรงพยาบาลนี้เล่าว่า เมื่อเธอเดินตรวจตราในช่วงกลางคืน มักจะได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ดังมาจากชั้น 3 เสียงนั้นเย็นยะเยือกและเต็มไปด้วยความเศร้าหมอง ช่วยฉันด้วย ฉันหนีไม่ได้ เสียงกระซิบดังมาจากทุกทิศทาง แต่เมื่อเธอขึ้นไปตรวจสอบ กลับพบเพียงความเงียบงันและความมืดที่น่ากลัว นักสำรวจหลายคนที่มาท้าทายตำนานที่กล้าเข้าไปในโรงพยาบาลร้างนี้ มักจะรายงานว่าเมื่อพวกเขาขึ้นไปถึงชั้น 3 อากาศจะเปลี่ยนเป็นเย็นลงอย่างผิดปกติ พวกเขาได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ ราวกับมีคนเดินตามหลัง และเสียงกระซิบแผ่วๆ ที่เหมือนกับกำลังพูดซ้ำๆว่าอย่าไป อยู่ที่นี่กับฉัน บางคนเล่าว่าเมื่อเดินลึกเข้าไปในชั้น 3 พวกเขาเห็นเงาร่างเลือนลางของผู้ป่วยในชุดคนไข้ยืนอยู่ที่ปลายทางเดิน เงาร่างนั้นไม่ขยับแต่กลับมองตรงมายังพวกเขาด้วยสายตาว่างเปล่า มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อธนาที่กล้าท้าทายตำนานนี้ เขาเป็นนักศึกษาที่ไม่เชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติ วันหนึ่งเขาและเพื่อนอีก2คนตัดสินใจเข้าไปสำรวจโรงพยาบาลร้างในตอนกลางคืน พวกเขาเดินขึ้นไปถึงชั้น 3 และเริ่มถ่ายวิดีโอเพื่อพิสูจน์ว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นเพียงแค่ข่าวลือ ขณะที่ธนาเดินสำรวจ เขาเริ่มได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ดังขึ้นรอบตัว เสียงนั้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ กลับไป กลับไป แต่ธนาไม่สนใจเสียงนั้นและเดินต่อไป ขณะที่เพื่อนของเขาเริ่มหวาดกลัวและบอกว่าเราควรจะออกจากที่นี่ พวกเขาได้ยินเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านหลัง เมื่อหันไปดูก็เห็นเงาดำสูงใหญ่เดินช้าๆ มาทางพวกเขา ธนาพยายามถ่ายวิดีโอ แต่กล้องกลับใช้งานไม่ได้และไฟฉายก็กระพริบติดๆดับๆ เพื่อนของธนาเริ่มวิ่งหนี แต่ธนากลับตัดสินใจเดินต่อไปเพื่อตามหาความจริง ขณะที่เขาเดินเข้าไปใกล้ทางเดินด้านในสุด เสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นเสียงร้องไห้โหยหวน และไฟฉายของเขาก็ดับลงทันที เขาเห็นเงาผู้หญิงในชุดคนไข้ยืนอยู่ตรงหน้าเธอ ผิวซีดขาว ดวงตากลวงโบ และเธอกำลังกระซิบ ช่วยฉัน หนีไปไม่ได้ ธนาไม่เคยกลับออกมาจากชั้น3อีกเลย เพื่อนๆของเขาที่รอดชีวิตก็ไม่อาจเล่าถึง